สงครามใหญ่ตอนเจ็บหนักจะตายอะไรนะ ถ้ามีสงครามย่อยๆเราก็ฝึก อย่างเวลาไปทำฟันนะ ทำฟันมันหวาดเสียวนะ สังเกตไป ร่างกายที่นอนอ้าปากอยู่นะส่วนหนึ่ง ความเจ็บ เนี่ยละหมอมาจิ้มจิ้มอะไรนะเจ็บ มันอยู่อีกส่วนหนึ่ง ความหวาดเสียวในใจเราอยู่อีกส่วนหนึ่ง ความรับรู้ อยู่อีกส่วนหนึ่ง เนี่ยฝึกเข้า อย่าเจ็บตัวเปล่าๆเจ็บตัวฟรีๆ เวลาไปทำฟันนะนะ หัดแยกขันธ์ไปเรื่อยๆถึงคราวจะตายจริงเราจะเห็นนะร่างกายมัน หายใจไม่ออกแล้ว ร่างกายมันกระสับกระส่าย ร่างกายถูกความทุกข์บีบคั้นอย่างรุนแรง จิตใจกังวล จิตใจกลัวอะไรนี่เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะ เนี่ยเฝ้าดูไป แล้วก็จิตเราเป็นคนดู จิตเป็นคนดูความกลัวมันก็อยู่ส่วนหนึ่ง ความเสียดายความกลุ้มใจอะไรนี่อยู่อีกส่วนหนึ่ง เวลาจะตายจริงๆนะจิตมันทำงานเร็วมากนะ ถี่ยิบเลย มี คนหนึ่ง เล่าให้หลวงพ่อฟัง บอกว่าพอไปเห็นคนถูกไฟดูดตาย เด็กที่ทำงานเขาแหละ ฝนมันตกบ้านเป็นตึกแถว สามชั้นสี่ชั้นอะไรนะ พอฝนตก น้ำมันรั่ว อยากไปดูว่ามันรั่วตรงไหน ไปรอตอนฝนหยุดตกแล้วไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนปีนออกไปที่กันศาสตร์ อยู่ใกล้ เสาไฟฟ้า สายไฟแรงสูง มือไปแตะผนัง ไม่ได้ไปแตะสายไฟนะแตะที่ผนังนะ ไฟมันชาร์จเซิร์ชเข้ามา ไฟดูด ขณะจิตแรกตกใจ นะ ขณะจิตต่อมาเนี่ยพยายามจะดึง นะไม่ให้หลุด ทีแรกงงก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น พอรู้ว่าไฟดูดตกใจ แล้วตกใจก็พยายามจะดิ้นนะ แล้วสุดท้ายก็รู้ตัวว่า ดิ้นไม่หลุด รู้ว่าจะต้องตาย พอรู้ว่าจะต้องตายนั้นก็เสียใจ เสียใจโถไม่น่าออกมาเลยเนี่ย พ่อแม่ ก็แก่แล้วนะ ไม่ได้อยู่ ดูแลแล้วอะไรเงี้ยเสียใจเศร้าใจ เนี่ยจิตที่มันไม่ได้ฝึกนะ มันก็ตายไปด้วยความเศร้าใจ ให้เราฝึกของเราทุกวันทุกวันนะพยายามแยกขันธ์ของเราไปเรื่อยๆร่างกายก็ส่วนหนึ่ง ความเจ็บป่วยนะความเจ็บปวดทรมานก็ส่วนหนึ่ง จิตใจที่ทุรนทุราย นะความรู้สึกทุรนทุรายอะไรเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่ง จิตเป็นคนรู้ เนี่ยฝึกอย่างนี้นะชำนิชำนาญแล้วเราก็พร้อมจะ รับมือกับสงครามใหญ่ในชีวิตเรา ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ฝั้นท่านก็เคยสอนบอกว่าทุกคนนะต้องเจอสงครามใหญ่ครั้งหนึ่ง เป็นสงครามที่ จะสู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายนะ ยังไงก็ตายสงครามครั้งนี้ นี่ถ้าไม่ได้เคยฝึกกรรมฐานมานะก็ตายไปอบายไป เวลาจะตายก็ทุรนทุรายเศร้าหมอง เคยฝึกแยกธาตุแยกขันธ์ได้ เห็นร่างกายมันตาย จิตเป็นคนรู้ เห็นร่างกายมันเจ็บปวดจิตเป็นคนรู้ แล้วเวลามันมันใกล้ตายจริงๆนะมันจะตัดความรู้สึกออกไป ตัดความรู้สึกทางร่างกายออกไปนะเหลือแต่ความรู้สึกทางใจ งั้นถ้าเราเคยฝึก จิตใจเราเข้มแข็งชำนิชำนาญนะ จิตมันจะตั้งมั่นมีกำลังมากนะตอนที่จะตาย อย่างนักปฏิบัติที่ดีๆที่เก่งๆระดับ ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย ท่านท่านเคยสอนกันมา บอกวาระที่จิตจะมีพลังมากที่สุดนะมีอยู่สองวาระ วาระที่หนึ่งคือวาระที่ตอน เข้าถึงสอุปาทิเสสนิพพาน คือบรรลุพระอรหันต์ นิพพานกิเลสกิเลสตายหมด บอกตอนนั้นนะจิตมีพลังมหาศาล อย่างพระพุทธเจ้าเรานะจิตทรงพลังอยู่นะไม่ต้องฉันอะไรอยู่สี่สิบเก้าวันนะไม่เป็นไรเลย มีพลังมากมาย แล้ว อีกตอนหนึ่งคือตอนจะถึงอนุปาทิเสสนิพพานนิพพานขันธ์ กำลังจะตายนั่นแหละ ตอนนั้นนะจิตของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะ จะมีพลังมหาศาล เด่นดวง ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าท่านจะผ่องใสเป็นพิเศษนะ สองครั้งตอนที่ อันนี้ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่พระพุทธเจ้าบอก นะ พระพุทธเจ้าบอกว่า จิตท่านทรงสมาธิเต็มที่เลยนะผ่องใสเต็มที่นะ ผิวพรรณวรรณะงดงาม ในวันที่บรรลุพระอรหันต์ กับวันที่จะปรินิพพาน พระอานนท์ชมพระพุทธเจ้าวันนี้ทำไม ผิวพรรณวรรณะพระองค์ผ่องใสเหลือเกินถ้าจะหายป่วยแล้วมั้ง ท่านบอกท่านจะนิพพานแล้ว จิต จะไม่เหมือนพวกเรา พวกเราพอเวลาจะตายมันจะทุรนทุรายอย่างที่เล่า ตัวอย่างตะเกียนะ แต่ถ้าจิตเราฝึกไว้ดีแล้วนะ จิตใจมันจะห้าวหาญเข้มแข็ง ตายก็ตายนะเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องตายอะไรนะ จิตใจไม่หวั่นไหวมีความสุขมีความสงบนะ แล้วถ้าภาวนาดีสุดขีดแล้วก็ เราจะร่าเริง ร่าเริงในแง่ที่ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องแบกภาระของขันธ์อีกต่อไปแล้ว ขันธ์เป็นภาระนะ กระทั่งเป็นพระอรหันต์แล้วขันธ์ก็ยังเป็นภาระที่ต้องคอยดูแล นี่วันที่ท่านจะแตกแตกดับทิ้งขันธ์อะไรนะ ท่านบอกจะเป็นวันที่ร่าเริงมาก เหมือนคน ซึ่งทำงานที่ยากลำบาก สำเร็จแล้ว นะ มีชีวิตอยู่เนี่ยคล้ายๆกำลังรอรับรางวัล แล้ววันที่ท่านจะนิพพานนี่คือวันที่ได้รับรางวัลแจ็คพอตแล้วนั้น งั้นจะไม่เศร้าหมองอย่างพวกเราหรอก พวกเรา ก็แล้วแต่บุญหรือบาปจะให้ผลมาตอนตาย เราเลือกไม่ได้หรอกจิตมันเลือกของมันเอง กรรมมันจัดสรรเองอะ ถ้าเราเคยทำกรรมหนักกรรมหนัก เรียกว่าครุกรรมจะให้ผลก่อน ครุกรรมมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วฝ่ายดีอย่างเราได้ฌานสมบัตินะแล้วไม่เสื่อมซะก่อนนะ หรือบรรลุมรรคผลมาแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะให้ผลก่อน นะ เวลาจะตายเนี่ยตายด้วยจิตที่เป็นกุศลอย่างยิ่งเลย แล้วถ้าเป็น ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะก็จะไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าดียังไง ครุกรรมกรรมหนักหนักๆฝ่ายชั่วอย่างอนันตริยกรรมทั้งหลายนะ ฝ่ายชั่ว อันนี้ก็จะให้ผล จะให้ผลเราไม่ได้บรรลุมรรคผลนะ เคยทำ กรรมหนักๆอะไรมาเนี่ย กรรมหนักๆมันจะให้ผล อย่างเราเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรเงี้ย ตัวนี้ให้ผลก่อน ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยตอนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ยังไม่ได้บรรลุ มรรคผลแน่นอน นะ เพราะฉะนั้นเวลาตายนะกรรมชั่วจะให้ผลก่อน เหมือนพระเจ้าชาติศัตรู ชาติศัตรู ฆ่าพ่อ กรรมชั่วก็ต้องให้ผลก่อน นี่ถ้าเราไม่มีกรรมอย่างหนักๆนะ กรรมที่ทำจนชินจะให้ผลก่อน อย่างทุกวัน เจอหน้าใครก็ชกทุกวันเลย ตอนจะตายนะมันก็จะเห็นแต่นิมิตที่ไม่ดีไล่ชกไล่ต่อยไล่ตีกับคน หรือเห็นเขาสู้ขึ้นมานะ ก็ตกนรกไป กรรมที่ทำบ่อยๆจนชินมันจะให้ผลถ้าไม่มีครุกรรม อย่างเราใส่บาตรของเราทุกวันทุกวันนะใส่ไปไม่ต้องว่าของแพงอะไรหรอก เรายากจนอะไรเนี่ยนะเราทำทานได้นิดๆหน่อยๆทุกวัน ไม่มีจะให้กับคน ให้กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ มีอาหารเหลืออะไรต่ออะไรก็ให้สัตว์มันกินอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะใจมันเป็นกุศลนะ ใจมันไม่ได้เห็นแก่ตัว เวลาจะตายนะถ้ากรรมที่เคยชินมันจะให้ผล อย่างเคยชินทาง เชือดคอไก่กินเหล้าแล้วก็ให้ลูกน้องเชือดคอไก่ ทำอย่างนี้ทุกวัน ตอนจะตายก็นิมิตเห็นไก่อะไรเงี้ย เห็นนิมิต เนี่ยกรรมที่ทำด้วยความเคยชินซ้ำแล้วซ้ำอีกนะมันจะให้ผลขึ้นมา มีกรรมอีกตัวหนึ่งที่จะให้ผลเรานะก็คือ กรรมตอนที่กำลังจะตาย ตัวนี้อาจจะคล้ายๆเป็นตัวเบี่ยงเบนได้ อย่างเราทั้งชาติเลยไม่เคยทำบุญเลยนะ ตอนจะตายนะเกิดไปเห็นพระ ในคัมภีร์ ก็มีคนหนึ่งชื่อนาย มัทธกุลตรีนายตุ้มหูเกลี้ยงเกลี้ยงตุ้มหูไม่มีลวดลายก็ขี้เหนียวพ่อมขี้เหนียว เวลาเจ็บป่วยก็ไม่พาไปหาหมอไม่เรียกหมอมารักษา กลัวเสียดายตังค์ พอลูกชายเจ็บหนักนะหนาวสั่นนั้นก็พาไปนอนหน้าบ้านตากแดดอยู่ นี่เพลินพุทธเจ้าท่านพิจารณาแล้วคนนี้อยู่ในข่ายที่ท่านจะโปรดได้ ท่านก็ไปยืน ปรากฏเขากำลังนอนหันหลังเข้าฝาอยู่ไม่เห็นท่านที่อยู่ที่ที่ถนน ท่านก็แผ่พระรัศมีของท่านแสงของท่านสว่างออกไปเขาก็เลยหันมาดู เห็นพระพุทธเจ้านะจิตเกิดปีติขึ้นมา เนี่ย ตายด้วยจิตดวงเนี้ย เป็นกรรมที่เป็นกุศล ในขณะที่กำลังจะตายนะก็ไปสุคติเป็นเทวดาได้เลย เนี่ยถ้า มรณาสนกรรม กำลังจะเกิดนะตอนจะตายนะไป รับอารมณ์ที่เป็นอกุศลขึ้นมานะ เคยเป็นคนใจดีแต่ตอนนั้นเกิด โมโหฮึดฮัดโมโหขึ้นมาเจ็บป่วยมาหนักขึ้นมานะอารมณ์ตัวนั้นครอบงำนะไปทุคติก่อน ที่เหลือก็เป็นกรรมอ่อนๆถ้าไม่มีกรรมตัวอื่นให้ผลมันถึงจะให้ เป็นกรรมเล็กๆน้อยๆกรรมที่เรา ไม่ได้เจตนา เดินเดินไปไม่ทันเจตนาไปเหยียบมดตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นกรรมที่ไม่สมประกอบคือ ขาดองค์ประกอบที่สำคัญ ขาดเจตนา ถ้าไม่มี กรรมชั่วหรือกรรมดีอื่นให้ผลตัวนี้มันจะให้ผล นี่เราประมาทไม่ได้นะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ฝึกตัวเองให้ชำนิชำนาญ หัดแยกธาตุแยกขันธ์ไป ร่างกายอยู่ส่วนร่างกาย ความเจ็บป่วย อยู่ส่วนความเจ็บป่วย ความรู้สึก ในจิตใจอยู่ส่วนของความรู้สึกในจิตใจ อย่างความเจ็บป่วยอยู่ในร่างกาย ใจเรากังวลใจเรากลุ้มเนี่ย ตัวกลุ้มตัวกังวลเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่ความเจ็บป่วย แล้วก็ไม่ใช่จิต จิตเป็นคนรู้ว่ามันกลุ้ม เนี่ยฝึกแยกให้ชำนิชำนาญ ทำตัวนี้ได้นะจะดีมากๆเลย โอกาสที่เราจะรอดอบายชาตินี้ ก็มี แต่รอดได้ชาติเดียวนะ <laughs> ชาติหน้าอาจจะลืมกรรมฐาน งั้นต้องฝึกจนกระทั่งจิตเราเคยชินกับกรรมฐาน ฝึกทุกวันทุกวันนี้แหละเราเกิดชาตินี้เราไม่บรรลุมรรคผลนะ ชาติต่อไป กรรมฐานเดิมที่เคยฝึกมันจะกลับมาง่ายๆ อย่าง มีคนเคยฝึก ที่จะมีจิตเป็นผู้รู้เงี้ย แล้วตอนเด็กๆนะเกิดอะไรที่ เป็นอารมณ์ที่แรงส่วนใหญ่เป็นอารมณ์ตระกูลโทสะตระกูลตกใจอะไรเงี้ย พอมีความตกใจเกิดขึ้นนะจิตมันดีดผางขึ้นมาเป็นผู้รู้เลย ขึ้นมาเองเลย ทั้งๆที่ชาตินี้ไม่เคยฝึกได้จิตผู้รู้เลย อันเนี้ยเขาได้มาแต่ชาติก่อน แล้วตายไป มาเกิดใหม่มันลืม แต่พอมีอารมณ์ที่รุนแรงมากระทบนะ มันกลับมาทันทีเลยมันดีดผางขึ้นมาเลย หรือบางคนเคยเจริญปัญญานะเห็นความไม่มีสาระแก่นสาร ของโลกของชีวิตอะไรเงี้ย พอมาเกิดใหม่ยังเป็นปุถุชนอยู่เกิดใหม่ ตั้งแต่เด็กๆมันจะรู้สึกว่าที่เราเกิดมาทำอะไร มันตั้งคำถามกับตัวเองนะ ที่เราเกิดมาทำไม ในจิตที่ไม่เคยเดินปัญญานะมันจะถามตัวเองขึ้นมา ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยทำไมเราต้องเกิดทำไมเราต้องมีหน้าตาอย่างนี้ทำไมเราต้องมีแขนสองข้างอย่างนี้ มันจะมีคำถาม ขึ้นมาในใจตัวเอง พวกเราในห้องนี้ใครตอนเด็กๆเคยรู้สึกไหมว่าเราเกิดมาทำไม ใครมียกมือหน่อยซิยกให้ดูหน่อย แสดงว่าอะไร แสดงว่าเคยอบรมปัญญามาแล้ว เคยฝึกสติปัญญามาแล้วมันเริ่มเห็นความไม่มีสาระแก่นสาร ของชีวิต เวลาเราจะวัดของเดิมเนี่ยถ้าเราวัดว่าในชาติก่อนเราทำอะไรมาได้เนี่ย แล้วเราไม่ได้ฌานสมาบัติไม่ได้อภิญญาเราลึกชาติได้นะ เราสังเกตตัวเองตอนเด็กๆนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเคยได้จิตผู้รู้ไหม เคยตั้งคำถามไหมเกิดมาทำไมอะไร สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนนะ ว่านี่ไม่ใช่ชาติแรกหรอก ที่เรามาฝึกตัวเองในแนวทางของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักนะมีต้นทุนที่ดีแล้ว ก้าวต่อไป ทำให้ดีอย่าทำให้เหมือนอย่าง คนที่หลวงพ่อเล่าเมื่อเช้านะ มีชีวิตที่ดีนะเป็นคนดีนะดีตลอดเลย แต่ว่าวันๆก็คิดแต่เรื่องเพลิดเพลินศิลปะอะไรวัฒนธรรมอะไรเงี้ย เพลินๆไป พอแก่ลงจริงๆก็มีความสุขนะไม่ใช่ไม่มีความสุขมีความสุขมาตลอดชาติเลย แล้วก็เป็นคนดีด้วย แต่มันเสี่ยง นาทีสุดท้ายที่จะตายอะไม่รู้ว่ากรรมตัวไหนจะให้ผลขึ้นมา เพราะไม่เคยฝึกตัวเอง อย่างถ้าเราเคยฝึกตัวเองนะมันจะเกิดนิมิต ใครฝันร้ายใครเคยบ้างฝันร้ายเรารู้ว่าฝัน ยกมือสิยกมือสูงๆเลย ฝันร้ายแล้วรู้ว่าฝัน แล้วความฝันร้ายมันดับเลยรู้สึกไหม เวลาคนเราจะตายหรือสัตว์จะตายไม่เฉพาะคนหรอกนะ เวลามันจะตายจริงๆมันจะฝัน เรียกว่ามันเกิดนิมิตขึ้นมา จะมีนิมิตได้หลายแบบ อันหนึ่ง นิมิต นะเห็นภาพ ความชั่วที่เคยทำมานะ ความชั่วที่เคยทำมา อีกพวกหนึ่งนิมิตมาเห็นอุปกรณ์ในการทำความชั่ว อย่างเราชอบตกปลาเนี่ยนะตอนจะตายนะเห็นคันเบ็ดลอยมาแล้วนะ นะอย่างนี้เป็นนิมิตที่ไม่ดีนะ ถ้าเป็นนิมิตที่ดีก็จะเห็นเทวดาเห็นสวรรค์เห็นวิมานอะไรอย่างนั้นไป นิมิตที่หนึ่งนะคือนิมิตถึงกรรมที่ทำมานิมิตที่สองเนี่ย นิมิตถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ทำกรรมเช่น ฆ่าคนมาเยอะนะเอามีดปาดคอเขาอะไรอย่างนี้ก็เห็นมีดนี้ขึ้นมา แล้วไม่ได้ปาดเขานะคราวนี้มันปาดตัวเองเลยนะ นิมิตอันที่สามเนี่ย เห็นที่ที่จะไปเกิด เนี่ยมีคนรู้จักคนหนึ่งนะ ที่ชอบกินเหล้าแล้วเชือดคอไก่นะ ตอนจะตายเห็นนิมิตเห็นไก่ นี่ครูบาอาจารย์ท่านไปอยู่ที่วัดเอ๊ะที่บ้านเขาพอดี ท่านก็บอก แต่คนนี้มันเห็นไก่แล้วนี่ท่านก็แผ่เมตตาแผ่อะไรนะก็เคยทำบุญนะ ก็ช่วยเขามาไม่ต้องไปเป็นไก่ ไปอยู่โรงพยาบาล เห็นมดเดินเป็นแถวเลย โรงพยาบาลไม่มีมดสักตัวนะในห้องนั้นเห็นมดดำเดินเป็นแถวเลย แต่ก่อนเจอมดนี่จะบี้ตลอดแถว นะสะใจมดไม่ได้ทำอะไรให้นะ เจอมดที่ไหนต้องบี้ทั้งแถวเลย ตอนป่วยหนัก โวยวายอยู่บนเตียงนะ มดดำมาขึ้นเตียงเต็มไปหมดแล้ว นะ เนี่ยนิมิต มันเกิดขึ้นนะ งั้นคนไม่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจก็คิดว่าตายแล้วศูนย์เกิดมาชาติเดียวทำอะไรก็ได้ทำชั่วก็ได้ มันไม่รู้มันไม่เห็นน่าสงสารมันนะไม่ใช่น่าโมโหมันหรอก มันก็ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะไร อะไรอะไรก็ไม่เลวร้ายเท่ามิจฉาทิฏฐิ ไม่มีความเลวร้ายใดๆเท่ากับ ความเห็นผิด ความเห็นผิด คิดว่าตายแล้วศูนย์เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐินะ คิดว่าตายแล้วจิตจะออกจากร่างไปเกิดใหม่นี่ก็มิจฉาทิฏฐินะ จะเป็นสัมมาทิฏฐิได้ต้องเห็นปัจจุบันเนี่ย เห็นจิตในปัจจุบันนี้แหละเห็นกายในปัจจุบันนี้แหละ ทุกอย่างเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไป มันจะไม่มีปัญหาว่า ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วศูนย์ เพราะตอนเป็นๆอยู่มันยังไม่มีคนเลย นะแล้วใครมันจะตายแล้วไปเกิดใครแล้วมันจะตายแล้วมันจะไปศูนย์ งั้นถ้าเราไม่มี ความรู้ถูกความเข้าใจถูกนั้นในปัจจุบันนี้ตัวเรายังไม่มีเลย นะ มีแต่ร่างกายมีแต่ความรู้สึกมีแต่จิตใจอะไรเงี้ย ถ้าเห็นอย่างนี้นะมันก็ไม่มีใครตาย เมื่อไม่มีใครตายมันก็ไม่มีใครเกิด หรือไม่มีใครตายก็ไม่มีใครสูญ งั้นตายแล้วเกิดก็มิจฉาทิฏฐินะตายแล้วสูญนี่ยิ่งมิจฉาทิฏฐิหนักใหญ่ พวกนี้จะไม่กลัวบาปกลัวกรรมตายแล้วเกิดนี่ยังดีกว่านะ เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เบากว่า เพราะยังกลัว การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ กลัวลงนรกกลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีกว่าพวกไม่กลัวอะไร แต่ถ้าเราภาวนาของเราเนี่ยเห็นทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไปเรื่อยๆ เวลาจะตายนะเราจะรู้เนี่ย ความตายคืออะไรคือภาวะที่ขันธ์มันแตก ธาตุขันธ์มันแตกร่างกายนี้ก็กำลังจะแตก เวลาตายแล้วมันแตกจริงไหม ส่วนที่เป็นลมก็หยุดไปใช่ไหม ส่วนที่เป็นน้ำก็ไหลออกไป ส่วนที่เป็นไฟก็ดับลงไป ส่วนที่เป็นดินเหลือเป็นกองที่เถ้าอยู่นิดเดียวเองไม่เยอะเท่าไหร่ ร่างกายเราส่วนใหญ่เป็นน้ำ เพราะงั้นเวลาตายนั้นน้ำก็ไหลออกไปตัวมันจะแห้งๆเหลือธาตุดิน เนี่ยพยายามฝึกนะจนเห็นเลยไม่มีใครตายหรอก ขันธ์มันแตก ความรู้สึกนึกคิดมันดับ ฝึกตัวเองไป ส่วนจะถึงนิพพานหรือไม่นิพพานอยู่ที่ฝึกเอานะ อยู่ที่ฝึกเอา พระพุทธเจ้าสอนวิธีฝึกให้เราแล้ว สิ่งที่เราต้องฝึกนะ ก็คือสมถะ กรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน นี่ท่านสอนบอกว่าสิ่งที่ควรทำ คือสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานแต่ท่านย้ำนะ ต้องทำด้วยปัญญายิ่ง ถ้าทำสมถะด้วยความโง่ ไม่มีทางพ้นทุกข์เลยเช่นนั่งสมาธิแล้วก็เคลิ้ม ลืมเนื้อลืมตัวโมหะครอบนะ แทนที่จะฝึกให้จิตดีขึ้นจิตกลับเลวลง จิตเต็มไปด้วยโมหะ ธรรมดาก็มีโมหะอยู่แล้วยังไปนั่งสมาธิให้ซึมหนักกว่าเก่าอีก อย่างนั้นไม่ดี นี่พยายามฝึกทุกวันทุกวันนะฝึกตัวเองไป